สวัสดีค่ะ ที่นี่เดอะมาร์โคนีเมอริโต้ค่ะ โซนโขดหิน อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่ค่ะ ทำเลนะคะ อยู่ใกล้ แพชชั่นแหลมทองระยอง ใกล้นิคมอุตสาหกรรม ใกล้โรงเรียน ใกล้วัดค่ะ แล้วก็ใกล้ เส้นทางที่เดินทางไปสนามบินอู่ตะเภาได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดระยองค่ะ โรงเรียนประจำจังหวัดก็ไม่ไกลนะคะ ใกล้มากๆสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาบ้านใจกลางเมืองระยองพิกัดโขดหินนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่บนเนินนะคะ ปลอดภัยจากน้ำท่วมขังแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ มีสวนสาธารณะค่ะ เป็นส่วนกลางของชุมชนโขดหินนะคะ มีเครื่องออกกำลังกาย มีสนามเด็กเล่นค่ะ แล้วก็เดินทางมาง่ายๆค่ะ เพียงเลี้ยวเข้ามาจากซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด นะคะ แค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าจะมีปั๊มน้ำมันเอสโซ มีร้านพร้อมคาเฟ่ให้ลูกค้าได้ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็ด้วยราคาบ้าน สอง ล้านต้นๆเท่านั้น ได้บ้านเดี่ยวขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ <coughs> จอดรถได้บ้านได้หนึ่งคันนะคะ เรียกได้ว่าทำเลทองสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆค่ะ ไม่แรงนะคะ ได้บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเดินทางมาเนี่ย สามารถเข้ามาเดินดูสัดส่วนของตัวบ้านได้ ตอนนี้ก็ก่อแล้วนะคะ สเต็ปต่อไปก็จะมุงหลังคาตัวโครงหลังคาของเรานะคะ หลังคาจะเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โทนสีของตัวบ้านก็คือจะตามป้ายโฆษณาเลยนะคะ ตัวโครงหลังคาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ เหล็กกัลวาไนซ์ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการทนสนิมทนการกัดกร่อนได้ดีนะคะ เหล็กกัลวาไนซ์จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะ ใช้อิฐมวลเบาในการก่อผนังทุกด้านค่ะ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นอิฐแดงค่ะ ส่วนตัวฐานรากเนี่ยเป็นฐานแผ่นะคะ มีวางท่อระบบกำจัดปลวกให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบริเวณโรงจอดรถนะคะ อันนี้เราเทคานให้ค่ะ เทคานให้รอบสำหรับลูกค้าที่อยากได้ชั้นสองก็สามารถวางแผ่นเหล็กขึ้นไปทำบันไดขึ้นชั้นสองได้เลย แล้วก็ที่เห็นสีเหลืองๆอันนี้ก็เป็นจุด ร้อยท่อสายไฟนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาดูการ วางตำแหน่งวาง layout นะคะ ของระบบไฟได้ค่ะ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักของตัวบ้าน เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราวางไว้สำหรับติดตั้งทีวีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีปลั๊กเสียบทีวีสายอากาศต่างๆ ก็จะมีตู้เมนไฟอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้นะก็เป็นพื้นที่ใช้สอยส่วนกลาง แล้วก็จะมีประตูเปิดออกไปยังข้างบ้านได้ ด้านข้างบ้านตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นครัวไทยให้นะคะ บริเวณด้านหลังจุดตรงนี้นะคะ จะทำเป็นครัวไทย แล้วก็ตัวบานประตูหน้าต่างเป็นบานกระจกอลูมิเนียมสีดำกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ทั้งหลังค่ะ อันนี้ให้มองจากมุมด้านในของตัวบ้านค่ะ เป็นเหล็กกาวไนท์ แล้วก็เดินท่อร้อยสายไฟเรียบร้อยนะคะ เนี่ยลูกค้าสามารถมาดูหน้างาน ปัจจุบันได้เลย อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนค่ะ อันนี้ห้องนอนหลักก็จะอยู่ด้านหน้าบ้าน บานประตู เอ้ย บานหน้าต่างค่ะ แต่ว่าไซส์เนี่ยใกล้เคียงบานประตูเราทำบาน oversize ให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของการเดินท่อร้อยสายไฟต่างๆ ถ้าลูกค้ามาจะเห็นได้ว่าจากพื้นถึง ด้านบนตรงโครงเหล็กอะค่ะ จะมีสัดส่วนความสูงที่สูงมากกว่าปกติของมาตรฐานการก่อสร้างทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็คือเราให้สัดส่วนในเรื่องของเวลาบ้านเสร็จแล้วอะค่ะ หลังจากปูกระเบื้องจากพื้นถึงฝ้าที่ทำฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องมีระดับความสูง ภายในตัวบ้านไม่ต่ำกว่า สาม เมตรนะคะ มาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบ ถึง สองเมตรแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงลูกค้าจะเห็นว่าอิฐเวลาก่อก็คือต้องก่อสลับก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็พอ ก่อขึ้นไปได้ระดับหนึ่งก็ต้องมีการเทเอ็นแบบนี้นะคะ เพื่อใส่เหล็กยึดเข้าไปเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ของตัวผนังบ้าน ต้นเสาหน้าใหญ่นะคะ อันนี้ก็ด้านในนะคะ ก็จะเป็นอิฐแดง ส่วนห้องน้ำก็ช่วยในเรื่องของการลดความชื้นนะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นเส้นสี เขียวๆตรงนี้เขากำลังจะจับเสียมเพื่อเตรียมฉาบ เราใช้เสียมสำเร็จรูปก็จะได้ในเรื่องของความคมนะคะ เสียมคมตรงค่ะ อันนี้ก็ส่วนของห้องน้ำนะคะ ใช้อิฐแดง ช่วยลดความชื้น ในส่วนของห้องนอนที่สองค่ะ ก็จะมีบานหน้าต่างแบบนี้นะคะ สามช่องให้ ที่นี่เราให้ความสำคัญในเรื่องของ ตัว ความสูงของตัวบ้านนะคะ จะช่วยทำให้บ้านเนี่ยมีความปลอดโปร่งและบ้านดูหลังใหญ่โออาค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนที่สามเนี่ยก็จะมีบานหน้าต่างสองช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีประตูเปิดออกไปยังหลังบ้านด้วย แล้วก็มีประตูที่สามารถเปิดออกยังข้างบ้านตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะ โขดหินค่ะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมเข้าออกได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางศุภาลัยพีโมนะคะ เส้นขนส่งระยองเส้นนั้นก็มาได้ หรือจะมาทางสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดก็มาได้ หรือจะมาทางหมู่บ้านนรินทร์รัตน์ก็มาได้นะคะ หรือจะมาทางตลาดแพรวดาวก็ได้ค่ะ เข้าได้หลายเส้นทางมากๆ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาเยี่ยมชมลอง ขอพิกัดทางเราเดี๋ยวทางเราจะส่งให้นะคะ ก็จะได้รู้ว่าถ้าลูกค้าอยู่ฝั่งไหน จี พี เอส ก็จะพามาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ บริเวณเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเป็น หมู่บ้านนะคะ ขนาบข้างด้วยด้านหลังบ้านจะเป็นหมู่บ้าน ดวงตะวันค่ะ กับหมู่บ้านดวงฤทัยค่ะ ขนาบข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนนะคะที่ไม่พลุกพล่านค่ะ ซึ่งทางเข้าออกของเราเนี่ยจะอยู่ด้าน ด้านหลังบ้านของหมู่บ้านทั้งสองโครงการนี้นะคะ โครงการของเรานะคะ เดอะมาร์โคนี เมอริโต้ค่ะ จะอยู่ด้านบนนะคะ ปลอดภัยเรื่องน้ำท่วมขังแน่นอนค่ะ เส้นทางการเข้าออกสูง ตัวโครงการยกสูง ปรับถมดินขึ้นสูง แล้วก็เส้นทางถนนการเดินทางเข้าออก ไม่ท่วมขังแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้เปิดจองแล้ว สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ